สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเทวดาประจำดวงชะตานะ บางคนก็มีคำถามว่าเออเราเกิดมาเนี่ยมีเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตา ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าอ่าเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาแค่ครั้งนี้ครั้งแรกนะ คือเราเกิดมาเนี่ยนะฮะในสังสารวัฏนี้เนี่ยเนิ่นนานเกินกาลแล้วนะ เราย่อมไปเกี่ยวพันกับอ่าสิ่งอื่นนะ คนอื่นนะ เคยเป็นญาติมิตร เคยเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยเกี่ยวพันกันมามากมายนะ เราไม่รู้หรอกว่า ใครเป็นอะไรกับใคร แล้วเราเนี่ยเคยไปทำกรรมอะไรไว้ร่วมกับใคร ซึ่งเรื่องนี้นี่มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเยอะแยะนะฮะ แต่วันนี้ผมจะยกขึ้นมาแค่เรื่องหนึ่ง ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเอ่อ สิ่งที่มีอำนาจนะฮะ ซึ่งเคยเป็นญาติกันมาก่อนเนี่ยนะ จะช่วยเหลือกัน บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าบางทีเนี่ยเราไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เนี่ยทำไมไม่ได้ แต่คนอื่นเนี่ยเวลาไปขอทำไมเขาได้นะ เราจะมารู้เหตุผลกันนะฮะ แต่เบื้องต้นนะ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยก็มีคนถามว่าถ้าจะเริ่มต้นศึกษาวิชาโหราศาสตร์แบบเบื้องต้นเนี่ยควรหาหนังสืออย่างไหน เออผมก็จะแนะนำหนังสือของท่านอาจารย์สิงโตนะฮะ อาจารย์สิงโตเนี่ยก็เป็นปรมาจารย์ด้านโหรท่านหนึ่งนะ ที่เขียนนะ ที่เขียนหนังสือสมัยนั้นเนี่ยขายเล่มละสามสิบห้าบาทนะ อันนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่มีการอ่า เซฟเก็บไว้ในหอสมุดแห่งชาตินะฮะ คุณสามารถค้นใน Google นะ เนี่ยคำนี้เลยนะ แนะนำการศึกษาโหราศาสตร์เบื้องต้นนะ การผูกดวงผูกชะตา อันนี้ถือว่าเป็นการศึกษาเบื้องต้น พอคุณจบตรงนี้แล้วเนี่ยคุณจะต้องไปดูนะฮะ ถ้าเกิดคุณเข้าใจนะ เออ คุณอ่านแล้วคุณเข้าใจคุณทำความเข้าใจได้เนี่ยนะฮะ รู้ตำแหน่งดวงดาวรู้นะ วิธีการดูเจ้าเรือนอะไรพวกนี้นะ พอรู้แล้วเนี่ยก็ค่อยขยับนะฮะ ไปดูโหราศาสตร์ขั้นสูง ซึ่งจะพูดถึงเรื่องนวางทักษาอะไรละ ฉะนั้นแล้วเนี่ย อันเนี้ยถ้าเกิดคุณอยากดูแบบคร่าวๆเนี่ย ผมก็แนะนำหนังสือเล่มนี้ ถือว่าเป็นบทแบบเรียนนะ ถือว่าเป็นแบบเรียนเลยนะ แบบเรียนวิชาโหรแบบเบื้องต้นนะ เบื้องต้นนะ อันนี้ หาใน Google แต่ว่าถ้าเกิดใครอยู่ใน Open Chat นะฮะ หรือใน สำนักอาจารย์ต้นนะ ผมก็จะส่งไฟล์นี้เอาไว้ให้ คุณก็ดาวน์โหลดแล้วก็ไปปริ้นนะ เอามาดูนะฮะ ก็ถือว่าเป็นวิทยาทาน อันนี้ถือว่าเป็นเอกสารที่อยู่ในหอสมุดแห่งชาติอยู่แล้วนะ เออ คุณก็ไปเซฟเอา อ่ะ มาถึงเรื่องของวันนี้นะฮะ อย่างที่ผมพูดไปนะว่าในพระไตรปิฎกเองเนี่ยก็ปรากฏเรื่องราวนะของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาที่เกี่ยวข้องกับเรานะ โดยจะยกตัวอย่างในพระไตรปิฎกเนี่ย มีสมณเณรรูปหนึ่งชื่อสานุสมณเณร สานุสมณเณรเนี่ยนะเคยเกิดร่วมชาติกับนางยักษ์ตนหนึ่งนะ คือเดิมเนี่ยก็เกิดเป็นพ่อแม่กันนี่แหละนะ เป็น เป็นลูกกันนี่แหละ เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ พอเกิดเป็น เอ่อ พ่อ เอ่อ แม่ลูกกันนะ ต่างคนก็ต่างตาย พอตายเสร็จเนี่ย ส่วนแม่ไปเกิดเป็นยักษ์ นะ ซึ่งยักษ์นางสินีนี้เนี่ยก็เป็นยักษ์ที่อยู่ในส่วนของเทวดาที่อยู่ในกลุ่มของท้าวเวสสุวรรณนะ ในกลุ่มของท้าวเวสสุวรรณนะ เสร็จแล้วนางยักษิไอ้ส่วนสมนุสานุสมณเณรเนี่ยพอตายจากโลกหนึ่งแล้วมาเกิดเนี่ยก็เกิดกับมารดาอีกคนหนึ่งแต่ด้วยความว่านางยักษินีเนี่ยยังจดจำเหตุการณ์ที่สานุสมณเณรเนี่ยเคยเป็นลูกตัวเองได้ด้วยความว่าตัวเองเนี่ยนะยังห่วงห่วงหาอาทรบุตรตัวเองอยู่นะพอสานุสมณเณรเนี่ยมาบวชในสำนักของพระสมณโคดมก็คือพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็คอยอุปถากนะคอยอุปถากไอ้คำว่าอุปถากในที่นี้ก็ไม่ได้ลักษณะแบบว่ามาช่วยเหลืออะไรมากมายนะยกตัวอย่างเช่นเวลาเณรจะมีภัยก็คอยป้องกันให้นะหรือ สมณเณรไปบิณฑบาตก็จะคอยนะฮะไปทำให้สิ่งของเนี่ยตกหน้าบ้านบ้างเพื่อให้บุคคลนั้นเนี่ยออกมาใส่บาตรนะหรือจะมีฝนตกแดดออกก็จะไปบอกให้เณรมาเก็บผ้าอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เขาเรียกว่าอุป อนุเคราะห์กันเพราะเป็นญาติกันมาก่อน บางคนสงสัยว่าเทวดาบางองค์เนี่ยให้ได้หมดให้ไม่ได้หมดผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมเคยไปขอใบดำใบแดงกับสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็ ไปขอต่อรองกับท่านนะนะด้วยเหตุและผลนะท่านก็เมตตาให้ใบดำผมมานะซึ่งสัดส่วนของใบดำใบแดงวันที่ผมจับเนี่ยโคตรโหดเลยนะเพราะว่าผมจับได้ใบดำปั๊บเนี่ยคนสุดคนหลังๆผมที่ต่อจากผมคือจับเลือกเราอย่างเดียวเลยนะก็ถือว่าเป็นใบใบดำเฉียดเฉียดคนสุดท้ายอ่ะนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนใจว่าเทวดาบางทีเนี่ยก็คุยกันรู้เรื่องนะคุยกันรู้เรื่องช่วยเหลือกันได้บางอย่างบางประการแต่ถ้าเกินเลยไปเนี่ยเช่นไปขอถูกวันที่หนึ่งนะไปขออะไรที่มันโอเวอร์โอเวอร์เนี่ยนะมันก็เป็นไปไม่ได้มันเป็นกรรมของมนุษย์นั้นนะบางคนก็ไปขอแต่บางทีเนี่ยไปขอแล้วคุณได้โชคมาเขาก็อาจจะติดหนี้คุณมาก่อนเช่นเทวดาองค์นั้นหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นเนี่ยเคยเป็นหนี้คุณมานะเขาเนี่ยไปกู้ยืมเงินคุณแล้วเขาไม่ได้ทันใช้เขาตายจากกันมาก่อนก็เลยติดหนี้กันเขาก็เลยอนุเคราะห์ให้โดยการทำให้คุณเนี่ยมีโชคขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นอันนี้มันก็เป็นกรณีต่างตอบแทนกันระหว่างโลกนะฮะซึ่งมันมีและเกิดขึ้นซึ่งพุทธเจ้าเองก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่พุทธเจ้าก็ทรงมองว่าการที่เราจะล่วงรู้ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะแล้วเกินวิสัยที่มนุษย์จะรู้ได้พุทธเจ้าก็เลยบอกว่า เอาจริงๆเลยเนี่ยอัตตาหิอัตโนนาโถนะ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนโกหินาโถปโลสิยานะไม่มีคนอื่นในโลกนี้เป็นที่พึ่งของเราได้นะยกเว้นตัวเองนะฉะนั้นแล้วเนี่ย คือโดยหลักมันต้องอย่างนั้นแต่มันก็มีข้อยกเว้นนะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังโดยอ้างอิงพระไตรปิฎกแต่เราจะดูยังไงว่าตัวเราเนี่ยมีเทวดานะประจำดวงชะตายังไงนะผมก็จะยกตัวอย่างอย่างนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีดาวดวงหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่ดาวนะมันเป็นเงานะคือพระเกศเนี่ย พระเกศนะพระเกศเนี่ยคือหางของพระราหูถ้าเป็นตามศาสนาพราหมณ์เนี่ยเขาจะบอกว่าราหูเนี่ยไปแอบดื่มน้ำอมฤต นะฮะแล้วพระนารายณ์หรือพระศิวะเนี่ยทรงเห็นเข้าแล้วแต่นะฮะ ไอ้นิยายเรื่องนั้นมันจะแต่งว่ายังไงอะนะก็ไปตัดนะไปตัดครึ่งหนึ่งนะฮะไปตัดครึ่งหนึ่งทำให้ราหูเนี่ยไม่ตายแต่หางที่หลุดออกมาเนี่ยซึ่งเป็นหางของงูเนี่ยก็กลายเป็นพระเกศ พระเกศนะกับราหูเนี่ยปรากฏอยู่ในศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาเนิ่นนานก่อนที่จะมีโหราศาสตร์ไทยนะเพราะโหราศาสตร์ไทยก็เอามาจากอินเดียฉะนั้นแล้วเนี่ยพระเกศนะฮะพระเกศไทยกับพระเกศอินเดียไม่เหมือนกัน อ่าอันนี้บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะพระเกศไทยเนี่ยเกิดจากการคำนวณนะส่วนพระเกศอินเดียเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับราหูเสมอ เมื่อราหูอยู่ในภพราศีเมษพระเกศราอ่าพระเกศของอินเดียจะอยู่ราศีตุลฉะนั้นเนี่ยนะฮะคนที่มีราหูเล็งเนี่ยจะโดนพระเกศนะฮะของอินเดียเนี่ยทับเสมอแต่พระเกศของอินเดียเนี่ยก็ยังมีความแม่นยำน้อยกว่าพระเกศไทยนะเพราะพระเกศไทยเนี่ยมีความแม่นยำมากกว่าและพระเกศไทยเนี่ยโคจรนับเขาเรียกว่าคำนวณนับในลักษณะคณิตศาสตร์ เขาเอ่อพระเกศไทยเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบบวกลบคูณหารนะจะไม่ใช่ เป็นขอบอะไรที่เห็นในลักษณะเขาเรียกว่าขอบ ขอบดวงจันทร์ขอบโลกขอบอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นอย่างก็ราหูเนี่ยเราจะคำนวณได้เพราะว่ามันจะเกิดเขาเรียกว่าเงาของโลก เงาของโลกเนี่ยคือราหูเวลาพระอาทิตย์ส่องมาเนี่ยตรงข้ามกับพระอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเงาของพระราหูนะพระราหูฉะนั้นเขาเรียกว่าราหูราหูจะโคจรทุกหนึ่งปีครึ่งนะก็คือโคจรคือเงาโลกอ่ะนะตรงข้ามกับเงาโลกเนี่ย ขอบเงาโลกก็จะเป็นหางเขาเรียกว่าขอบหางเขาเรียกว่าพระเกศนะนั่นเกศอินเดียนะพระเกศไทยเนี่ยคำนวณขึ้นมาจะเดินโคจรประมาณทุกๆสี่สิบห้าวันนะนะฮะอ่ะ เออสองเดือนนะประมาณสองเดือนนะประมาณสองเดือนผมจำผิดก็พระเกศเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายสำคัญในพื้นดวงชะตาว่าโลกวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์เนี่ยอยู่ราศีไหนนะฮะแล้วราศีนั้นเนี่ยเป็นธาตุอะไรนะแต่ละธาตุเนี่ยเป็นตัวแทนเทวดาอะไรบ้าง อันนี้ผมก็จะให้เคล็ดลับในการดูก็คือคุณต้องไปผูกดวงในเว็บไซต์ต่างๆเพื่อให้ดูว่าพระเกศของไทยต้องฟังอย่างนี้นะพระเกศของไทยเนี่ยสถิตอยู่ในราศีธาตุอะไร อ่ะเรามารู้นะเรื่องราหูไปแล้วนะว่า พระเกศเอ่อราหูกับพระเกศนะรู้ไปแล้วว่าพระเกศเนี่ยนะฮะ เป็น หางของพระราหูถ้าพระเกศอินเดียอยู่ตรงข้ามกับราหูแต่ถ้าพระเกศไทยเนี่ยคำนวณนะคำนวณจากการบวกลบคูณหารจะโคจรทุกๆสอง สองเดือนนะฮะนี่สองเดือนเห็นไหมนี่คือพระเกศไทยนะโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะจะโคจรแล้วเดิน ปกติเนี่ยดาวทุกดวงมันจะเดินไปข้างหน้านะแต่พระเกศกับราหูเนี่ยจะเดินไปอีกอีกทางหนึ่งนะเรามาดูนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณเว็บไซต์นี้นะฮะซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้มีการ โหลดเอกสารต่างๆนะแต่ผมจะมาขอยืมใช้นะฮะตารางธาตุราศี ไอ้ตารางธาตุราศีเนี่ยเราจะเห็นว่าราศีเมษนะราศีธาตุไฟใช่ไหมฮะ ราศีพฤษภนะราศีธาตุดินมิถุนลมกรกฎน้ำเห็นไหมมันจะไล่ไปนะไฟดินลมน้ำนะไฟดินลมน้ำวนไปอย่างนี้ฉะนั้นสมมุติคุณเกิดราศีอ่ะผมเกิดราศีตุลนะราศีตุลแต่นะฮะแต่พระเกศผมเนี่ยนะไปอยู่ในธาตุในธาตุดินพระเกศอยู่ในธาตุดินอ้าวแล้วพระเกศอยู่ในธาตุดินเนี่ยเทวดาจะเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะเฉลยเฉลยท้ายคลิปฉะนั้นเนี่ยคุณไปดูตัวเองนะว่าพระเกศคุณเนี่ยคำนวณแล้วมันตกอยู่ราศีธาตุไหนถ้าอยู่ในธาตุไหนคุณไปดูว่าเทวดาที่เกี่ยวข้องกับคุณเป็นอะไรต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าพระเกศนั้นต้องมาอยู่ในเรือนของอริกับ มรณะ จริงๆเนี่ยมรณะก็ยังโอเคนะ คือเอาง่ายๆเลยพระเกศนั้นอย่าอยู่ในเรือนอริ อริจากลัคนานะห้ามอยู่ในเรือนอริเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดพระเกศเนี่ยสถิตในเรือนอริแปลว่าคุณมีศัตรูเป็นเทวดาที่เกิดในภพธาตุราศีนั้นหรืออยู่ในกลุ่มเทวดานั้นแปลว่าศัตรูคุณไปเกิดอยู่ในราศี กลุ่มเทวดากลุ่มนั้นคุณก็จะไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้นะคุณจะไปขอให้ศัตรูผ่อนโทษเหรอ ยกเว้นเขาฟังธรรมจากพุทธเจ้าแล้วเขาก็ยอมแบบนางกายนางกาลียักษ์นะนางกาลียักษ์เนี่ยมาถูกพุทธเจ้าสอนนะฮะถึงยอมที่จะไม่กินลูกของอริตัวเองในชาติที่แล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าพระเกศสถิตในเรือนอริเนี่ยคือห้ามเลย ห้ามขอกับเทวดากลุ่มนั้น นะแล้วจะไปขอเทวดากลุ่มไหนอ้าวมีทริคอีกอ่ามีทริคอีกทริคที่สำคัญก็คือให้ไปขอเทวดาที่อยู่ ธาตุประจำราศีของพระเกศอินเดียนะฮะสมมตินะสมมตินะเวลาคุณคำนวณออกมาเนี่ยพระเกศไทยไปอยู่ในสมมตินะผมเกิดราศีตุลใช่ไหมราศีมีนเนี่ยคือเจ้าเรือนอรินะฮะเจ้าเรือนอรินะใครที่ ดูโหราศาสตร์แล้วคำนวณขึ้นมาในเว็บไมโหดาเนี่ยแล้วก็ไปกดที่เจ้าเรือนเนี่ยคุณจะเห็นว่าพระเกศอยู่ในเรือนอะไรนะ ถ้าอยู่ในเรือนอริเนี่ยผมก็จะไปดูละเอาผมเกิดมาในมีราหูอยู่ในภพตรงกันข้ามแปลว่าเทวดาที่เป็นพระเกศอินเดียเนี่ยอยู่ในภพธาตุลม นะเทวดาที่อยู่ในกลุ่มเทวดาธาตุลมเนี่ยก็จะเกื้อกูลผมอะนะจะคอยสนับสนุนช่วยเหลือผมนะผมก็จะไปขอเขาได้ ไอ้ส่วนจะไปวันไหนเดี๋ยวผมก็จะบอกทริคอีกนะฮะจะไปวันไหนก็จะบอกทริคอีกฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดพระเกศไทยอยู่ในเรือนอริ ให้เฉพาะเรือนอริฮะเรือนเดียวนะห้ามพระเกศอยู่เรือนอริเพราะคุณจะเป็นศัตรูกับเทวดาองค์นั้นคุณก็ต้องไปขอเทวดาที่เป็นพระเกศอินเดียไม่ใช่พระเกศไทยนะฮะอ่านี่ข้อข้ออันหนึ่งเอาถ้าเกิดพระเกศอินเดียพระเกศไทยก็เป็นอริอีกทำไง ให้ไปขอเรือนที่พระเสาร์อยู่ พระเสาร์เนี่ย นะฮะเป็นเพชฌฆาตที่ ที่โหดที่สุดในบรรดาเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าแล้วฉะนั้นเนี่ยเทวดานะพระเสาร์สถิตอยู่ในภพธาตุอะไรนะก็ไปขอเทวดาในกลุ่มนั้นก็จะต่อกรกับเทวดาที่เป็น อ่าพระเกศอยู่ในเรือนอริได้อ่ามีวิธีแก้นะฉะนั้นสเต็ปแก้เนี่ยมันจะไล่ไปตามนี้คือหนึ่งให้เริ่มต้นดูก่อน ว่าพระเกศคุณเนี่ยนะอยู่ในราศี ในราศีธาตุอะไร แล้วค่อยไปดูท้ายคลิปนะว่าเทวดากลุ่มราศีธาตุนั้นน่ะคือเทวดากลุ่มไหน นะแล้วไปขอวันไหนอ่าผมก็จะบอกนะ คือบางทีไปขอผิดวันน่ะมันก็ไปหาเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ผิดเออหรือไปหาคนที่คุณจะขอช่วยเหลือเขาไม่อยู่บ้านน่ะคุณต้องไปหาถูกวันด้วยนะอันนี้สำคัญนะ เสร็จแล้วถ้าเกิดพระเกศไทยนะเป็นเจ้าเรือนอริให้ไปดูพระเกศอินเดียที่อยู่ตรงข้ามกับราศีอ่าที่ราหูอยู่ ยกตัวอย่าง ถ้าราหูอยู่ราศีเมษแปลว่าพระเกศอินเดียจะอยู่ราศีธาตุลม คือจะอยู่ตรงข้ามกับราหูเสมอเรียกเกศอินเดียแต่ถ้าเกศไทยเกศอินเดียเป็นอริหมดเลยนะทำไงให้ไปดูราศีประจำธาตุเสาเอ่อพระเสาร์พระเสาร์ไปสถิตธาตุไหนก็ เทวดาประจำธาตุนั้นน่ะที่จะมีอำนาจต่อกรได้นะต่อกรได้นี่ก็เป็นวิธีแก้ เอาแต่ถ้าเสาไปอยู่อเรือนอริอีกเอาเอาไงให้ไปดูภพเดียวกับพระราหูเลยเพราะว่าพระเกศเป็นหางของพระราหูนะหัวกับหางใครจะใหญ่กว่ากันอ่าคุณก็ไปดูกับเทวดาที่ราหูมันสถิตอยู่ถ้าราหูไปสถิตอยู่ในภพของธาตุอะไรก็เอาธาตุนั้นแหละไล่ไปตามสเต็ปตามนี้อ่ะสมมติ เอออายุเยอะไม่รู้ว่าราศีอะไร เอาไงดีนะรู้แต่นักษัตริย์คือเกิดปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะสิงอ่ะจะเอาไงผมก็ให้วิธีอีกอันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ของสินแสนะฮะซึ่งผมก็ขอยืมใช้นะอันนี้เป็นตารางนักษัตริย์ ตารางนักษัตริย์อันนี้เนี่ยจะเทียบราศีได้ นะยกตัวอย่างเช่นนะคนปีจอเนี่ยจะเทียบนักษัตริย์ตุล นักษัตริย์ไอ้ไอ้นักษัตริย์จอจะเทียบราศีตุลพูดผิดนะ กุลพิจิกนะธนูนะ มังกรกุมมีนนะฮะเมษนะพฤษภนะมิถุนกรกฎสิงห์กันนะไล่ตามนี้เลยนะเอาง่ายๆอ่ะดูนะมะโรงก็แปลว่าเมษนะเมษพฤษภนะเมษพฤษภ เมถุนกรกฎนะฮะแล้วก็สิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนนะไล่ตามนี้คุณเกิดนักษัตริย์อะไรคุณก็จะรู้แล้วว่าสมมติถ้าเกิดคุณเกิดมะโรงเนี่ยแปลว่าภพธาตุไฟแล้วคุณก็มา ดูตรงนี้นี่ เมษเนี่ยเห็นไหมเป็นธาตุไฟนะมะโรงก็เป็นธาตุไฟ อ่ะจบจากตรงนี้แล้วเทวดาเนี่ยมีอยู่สี่ธาตุ แล้วเทวดากลุ่มไหนบ้าง คือเทวดาที่อยู่ใกล้โลกที่สุดเนี่ยก็คือเทวดาชั้นจตุมหาราชิกานะฮะเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยปรากฏอยู่ทั้งในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธนะอ่าก็แปลว่าเทวดาพวกนี้เนี่ยมีอยู่จริงนะฮะมีอยู่จริงนะเพราะว่าพุทธกับพราหมณ์ไปทางเดียวกันแต่ก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้างนะฮะตามความเชื่อนะอย่างกระท้าวเวสสุวรรณเนี่ยในพราหมณ์ก็จะเรียกกูเวนนะเพราะเป็นชื่อเดิม คืออ้าวแล้วท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทวดาประจำธาตุไหนอ่ะผมก็จัดกรุ๊ปมาให้นะจัดกรุ๊ปมาให้ตามนี้ สมมตินะถ้าพระเกศคุณเนี่ยไปอยู่ในภพธาตุดินเหมือนผมอะนะภพธาตุดินเหมือนผมเนี่ย แปลว่าเทวดานะก็คือท้าวเวสสุวรรณนะใส่ชิงเอี้ยยักษ์อสูรเทวดานะตามภูเขาอะนะเจ้าพ่อต่างๆที่อยู่ตามภูเขาศาลหลักเมืองเนี่ยจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถไปคุยกันได้ไปขอกันได้ไปขอความช่วยเหลือได้ อย่างกระท้าวเวสสุวรรณสำหรับตัวผมเองอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวก็คือบางทีเนี่ยผมมีเรื่องกังวลในทางโลกวิญญาณนะ ผมก็จะปรึกษาท่าน พอปรึกษาท่านเนี่ยท่านก็จะเหมือนคล้ายๆว่า ทำให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างอ่ะทำให้มันเหมือนคล้ายๆว่าไกด์ไลน์ให้ผม คือท่านเหมือนคล้ายๆว่าท่านไม่ได้บอกตรงๆนะฮะแต่คือท่านจะอ้อมๆมา บางทีก็มาในฝัน นะมาในฝันแล้วก็ว่าเลยนะว่าด่าเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เขาเรียกว่าท่านต้องใช้วิธีนี้ในการสื่อสารกับเราเพราะว่าไม่มีญาณทิพย์นะพอเราไม่มีญาณทิพย์ก็ต้องใช้วิธีนี้สื่อนะบางทีขอความช่วยเหลือเนี่ยผมก็พูดเผยๆขึ้นมาแล้วผมก็นึกถึงท่านแล้วผมก็พูดเป็นภาษาแบบที่ผมคุยกับคุณนี่แหละนะฮะท่านก็จะเมตตานะบางเรื่องท่านเมตตาบางเรื่องท่านอาจจะด่าอยู่บนสวรรค์ก็ได้ใครจะไปรู้แต่เทวดาที่ไปขอได้เนี่ยก็จะเป็นเทวดาในกลุ่มนี้นะนี่ในกลุ่มนี้นะในกลุ่มนี้ส่วนเทวดาประจำประจำภพธาตุลม ก็คือราศีเป็นราศีธาตุลมก็คือเทวดาที่เป็นพวกอยู่ในอากาศเทวดา เอ่อถ้าเป็นจตุโลมาจตุ ไอเทวดาชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยก็จะเป็นท้าววิรุฬหกนะ อากาศเทวดาทั้งหลายเลยที่เทวดาที่อยู่บนอากาศนะพวกครุฑนะหรือเทพในศาสนาฮินดูเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเทพในศาสนาฮินดูสามสิบสามองค์เนี่ยเป็นเทวดาคือพรหมนะฮะพุทธเจ้าเนี่ยทรงขึ้นไปปราบนะพกาพรหมหรือในที่นี้ก็คือพระศิวะนั่นแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยพกาพรหมไม่ได้มีอายุยืนยาวพุทธเจ้าสามารถนับอายุของพกาพรหมได้นะแล้วก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆท่านก็เคยตายมาหลายรอบแล้วนะเพราะพกาพรหมเนี่ยอายุยืนเกินไปจนคิดว่าตัวเองเนี่ยนะฮะมีอายุยืนนานนะก็คือคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าอ่ะแต่จริงๆไม่ใช่นะยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอพกาพรหมเห็นซึ้งตรงนั้นเนี่ยก็ท่านก็ไม่ลงมายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์อีกนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยท่านเคยลงมายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์หลายครั้งและไอ้แต่ละครั้งเนี่ยก็มีอยู่ในคัมภีร์ของพระเวทด้วยนะเออพระเจ้าก็ขึ้นไปปราบนะไปปราบทิฏฐิมานะตัวนั้น ดังนั้นเนี่ยพรหมในศาสนาเทวดาในศาสนาพราหมณ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพรหมทั้งนั้นเพราะว่าพรหมเนี่ยจะอายุยืนมากโลกแตกไปหลายรอบแล้วพระพรหมยังไม่ไปไหนเลยนะบางคือเอาง่ายๆเลยนะเทวดาชั้นที่หนึ่งเนี่ย อายุไขของเขานะนะบางคนอาจจะไม่รู้นะ คือหนึ่งวันหนึ่งคืนเนี่ยของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ยเท่ากับห้าสิบปีมนุษย์ หนึ่งวันหนึ่งคืนของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยคือหนึ่งร้อยปีมนุษย์ หมายความว่าคุณตายไปกี่รอบแล้วนะเขายังไม่ไปไหนเลยเขายังผ่านไปแค่หนึ่งวัน นะ เอา ทวีคูณไปเรื่อยๆนะสวรรค์ชั้นถัดมาชั้นที่สามเนี่ยสองร้อยปีถัดมาสี่ร้อยนะถัดไปแปดร้อยถัดไป หนึ่งพันหกร้อย คือคุณตายไป หนึ่งพันหกร้อย ปีอ่ะสวรรค์ชั้นที่หกอ่ะเพิ่งผ่านไปหนึ่งวันกับหนึ่งคืน อ่าสิ่งที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกก็มีกล่าวไว้ว่าพุทธเจ้าเนี่ยทรงเสด็จลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยไปหาเก็บดอกไม้ทิพย์เพื่อที่จะมาร้อยพวงมาลัยไปถวายพุทธเจ้านะเมื่อตรัสรู้และเทวดาเนี่ยใช้เวลาเก็บกันทั้งวันเลยนะเพื่อร้อยพวงมาลัยพอร้อยเสร็จเนี่ยกลับลงมาบนโลกมนุษย์นะพุทธเจ้านิพพานแล้วเพราะว่าผ่านไปแปดสิบปีแล้วพุทธเจ้า ทรงอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยตั้งแต่เกิดเนี่ยจนถึงแปดสิบปีสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อ่ะมันหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยปีมนุษย์ไงมันคือหนึ่งวันหนึ่งคืนไง นะถ้าเกิดคุณเก็บดอกไม้กันครึ่งวันน่ะนะไม่ตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะนะพุทธเจ้าก็นิพพานพอดีนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเทวดาองค์นั้นก็เลยได้เอาดอกไม้ที่จะถวายพุทธเจ้าตอนตรัสรู้เนี่ยมาถวายตอนพุทธเจ้านิพพาน ธรรมะก็ไม่ได้ฟังพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วฉะนั้นนะอายุไขของพรหมเนี่ยไม่ต้องนับเลยฮะมันนานแสนการเป็นโกดโกดฉะนั้นแล้วเนี่ย คือคุณตายซ้ำตายซากตาย กี่ร้อยกี่หนเนี่ยเทวดาชั้นนั้นน่ะเพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีอ่ะ คือเขาผ่านไม่กี่นาทีอ่ะของคุณน่ะปะล่อเข้าไปร้อยปีแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ย อากาศเทวดาพวกนี้นะฮะหรือพวกพรหมพวกนี้เขาจะไม่รู้สึกหรอกถึงวันถึงคืนอย่างพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้ไปเนี่ยผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ สองพันหกร้อย ปีเทวดาเหล่านั้นเนี่ย เพิ่งถวายเพลิงพระศพพุทธเจ้าไปเมื่อเมื่อกี้นี่เอง ความรู้สึกเขาเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี่เองต้องใช้คำว่าเมื่อกี้นะ อ่ะมาเทวดาประจำธาตุน้ำนะก็คือท้าววิรูปักษ์ พวกพญานาคหรือเกี่ยวข้องกับน้ำอะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำได้หมดเลยฮะ นะอันนี้ก็เป็นพวกที่พระเกศอยู่ในภพธาตุน้ำพระเกศอยู่ในภพธาตุธาตุไฟล่ะ ธาตุไฟเนี่ยคือท้าวทศรถท้าวทศรถเนี่ยเป็นเทพแห่งดนตรีนะ ฉะนั้นพระพิฆเนศนะพ่อแก่หัวโขนทั้งหลายเนี่ยหรือพวก เทวดาประจำรุกขเทวดาทั้งหลายนะถ้าคุณมาดูเนี่ยคุณจะเห็นนะ อย่างกระธาตุดินเนี่ยท้าวเวสสุวรรณท้าวกุเวรเนี่ยรักษาโลกทางทิศเหนือปกครองพวกยักษ์ทั้งปวงอันนี้จะเป็นประจำธาตุดิน นะวิรุฬหกเนี่ยปกครองพวกกุมภัณฑ์หรือพวกครุฑ นะฮะฉะนั้นแล้วจะอยู่ในภพธาตุลมนะ ท้าววิรุณปักเนี่ยนะฮะปกครองพวกนาคก็คือธาตุน้ำ ท้าวทศรถเนี่ยท่านมีพิณเป็นของ อาวุธประจำกายเนี่ยนะดนตรีของพวกคนทันเนี่ยฟังแล้วซึ้งมากเลยนะอ่าคนทันเนี่ยเป็นเป็นอาจารย์สอนดนตรีให้กับมนุษย์นะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยดนตรีทั้งหลายเนี่ยเริ่มต้นมาจากคนทัน พวกคนทันหรือพิทยาธรเนี่ยจะอยู่ตามป่านะจะอยู่ตามป่าบ้างอันนี้เป็นเทวดาชั้นล่างนะส่วนเทวดาชั้นผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ในสวรรค์เลยนะก็เหนือเขาพระสุเมนน่ะเหนือเขาพระสุเมนก็คือเลยจากทางช้างเผือกขึ้นไปนู่นน่ะนะฮะไม่ได้อยู่บนโลกเหนือหัวเรานี่นะนู่นทางช้างเผือกนู่นนอกทางช้างเผือกนู่น เสร็จแล้วเนี่ยเทวดาประจำธาตุไฟเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างพระพิฆเนศก็เป็น ดนตรีกรรมนะฮะ แต่จริงๆแล้วทางพราหมณ์เนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพแห่งอุปสรรคนะฉะนั้นแล้วคุณไปดูตำนานท่านดีๆท้าวทศรถเนี่ยท่าน ท่านจะไปเกี่ยวข้องกับดนตรีฉะนั้นเนี่ยพวกที่ไหว้พ่อแก่นะพวกหัวโขนละครต่างๆพวก อ่าฤาษีตาไฟฤาษีนะฮะนาลอดฤาษีต่างๆพวกฤาษีต่างๆเนี่ยจะอยู่ในหมวดนี้หมดเลย ฉะนั้นเนี่ยพระเกศอยู่ในภพธาตุไฟเนี่ยคุณก็ไหว้พวกเทพที่เป็นฤาษีอ่ะ นะจะดีมากเลยอ้าวส่วนไหว้วันไหนอาจจะมาบอกนะเรามาดูนะฮะที่ภพแต่ละเรือนนะ ภพแต่ละเรือนเนี่ยนะถ้าเกิดพระเกศคุณอยู่ในราศีเมษนะอ่า คุณต้องไปไหว้วันอังคาร เขาถึงจะอยู่บ้านให้คุณขอนะ ถ้าพระเกศอยู่ในพฤษภคุณต้องไปวันศุกร์ ถ้าพระเกศอยู่ในราศีมิถุนคุณต้องไปวันพุธตอนกลางวันนะพระเกศอยู่ในภพอ่ากรกฎนะอ่ากรกฎคุณต้องไปวันจันทร์ นะ ถ้าเกิดพระเกศอยู่ในราศีสิงห์คุณต้องไปวันอาทิตย์นะถ้าเกิดพระเกศอยู่ในภพ นะราศีกันทำไงคุณต้องไปวันพุธ อยู่ในราศีตุลคุณต้องไปวันศุกร์นะ แล้วก็ถ้าเกิด ไปอยู่ราศีพิจิกคุณต้องไปวันอังคารนะ ถ้าไปราศีธนูคุณต้องไปวันพฤหัส ถ้าอยู่ในภพธาตุดินราศีมังกรคุณต้องไปวันเสาร์แต่ถ้าเกิดอยู่ในราศีกุมเนี่ยคุณต้องไปวันไหนได้บ้าง วันเสาร์หรือพุธกลางคืน ต้องเน้นเสาร์ก่อนนะฮะเพราะว่าพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนราศีกุมด้วยนะพระเสาร์หรือพุธกลางคืนคือต้องไปกลางคืนต้องไหว้กลางคืนน่ะถ้าไปกลางคืนไม่ได้ก็ให้ไปวันเสาร์นะฉะนั้นเนี่ยมังกรกับกุมเนี่ยจะไปวันเสาร์ทั้งคู่ นะฮะเพราะว่าเป็นเกษตรโบราณนะเขาต้องยึดเกษตรโบราณเป็นหลักนะ อ่าส่วนราศีมีนก็ไปวันพฤหัสฉะนั้นแล้วเนี่ยวันไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนแต่ละราศี คือเจ้าเรือนเนี่ยก็คือ อังคารเป็นเจ้าเรือนเมษนะอังคารเป็นเจ้าเรือนเมษเห็นไหมคุณดูความเป็นเจ้าเรือนคุณก็ไปวันนั้นแหละคุณก็จะเจอเทวดาที่ คุณจะขอหรือเขาอ่ะ หยุด รอฟังสิ่งที่คุณพูด เหมือนเอาง่ายๆเทวดาองค์นั้นน่ะอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงคุณเฉยเลย ด้วยอำนาจโลกธาตุเพราะว่าอะไรเพราะว่าเทวดาทั้งหมดอยู่ในระบบสังคตธรรม พออยู่ในระบบสังคตธรรมเนี่ยพวกธาตุทั้งหลายเนี่ยหรือรังสีคลื่นต่างๆเนี่ยมันจะเอื้อเอื้อประโยชน์ให้คุณเนี่ยคุยกับเขาได้ นั่นแหละคือหลักการนะเพราะมันอยู่ในระบบโลกธาตุนะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเทวดาหลุดออกจากระบบสังคตธรรมแล้วเนี่ยไปสู่ระบบอสังคตธรรมเนี่ยเขาจะฟังคุณไม่รู้เรื่องก็คือนิพพานแต่เทวดาพวกนี้ยังอยู่ในระบบสังคตธรรมฉะนั้นเขายังฟังคุณรู้เรื่องอยู่แต่คุณต้องคุยกับเขาแหละหรือสื่อกับเขาให้มันตรงกับวันด้วยเพื่อให้ระบบโลกธาตุมันเอื้อเหมือนเอาง่ายๆเหมือนสัญญาณน่ะสัญญาณที่มันส่งต่อไปหาเขาได้ได้ถูกวันถูกเวลานะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเทคนิคนะคือเทคนิคอ่ะอันนี้คือวิธีการขอเทวดาประจำดวงชะตาขอได้มากน้อยแค่ไหนแล้วแต่บุญภาวาสนาว่าคุณว่าเทวดาองค์นั้นเป็นหนี้บุญคุณนะเคยเกื้อกูลกันเป็นญาติพี่น้องเคยเป็นพ่อแม่ลูกเคยเป็นผู้บัญชาเคยเป็นเจ้านายลูกน้องกันมาก่อนหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดเป็นญาติมิตรมาก่อนเนี่ยนะเคยช่วยเหลืออนุเคราะห์กันเขาก็จะช่วยเหลือตามฐานานุรูปที่เขาช่วยได้นะเขาอาจจะช่วยบอกชี้ทางสว่างให้คุณในเวลาคุณหลับก็ได้ฉะนั้นก็ลองไปขอความช่วยเหลือดูแต่อย่าไปหวังว่าจะได้ทั้งหมดมันไม่มีหรอกฮะที่ว่าไปขอแล้วมันจะได้ทั้งหมดถ้าขอได้ทั้งหมดนะมันคงรวยกันทั้งประเทศแล้วนะถ้าเขาช่วยเขาจะช่วยได้เป็นบางอย่างเท่านั้นนะอันนี้เรื่องจริงเลยคุณไม่ต้องไปขออะไรโอเวอร์นะขอให้รวยขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่งอันนี้เลอะเทอะนะ ยกเว้นเขาติดหนี้คุณเท่ากับรางวัลที่หนึ่งอ่ะเออนั่นอ่ะเขาจะเอามาช่วยคุณได้แล้วคุณไปทวงหนี้กับเขาอ่ะบอกเนี่ยตอนคุณจำได้ป่ะล่ะว่าเขาเป็นหนี้คุณอ่ะนะถ้าเกิดเขาเป็นหนี้คุณแล้วไปทวงอันนี้ได้ อีกอันนึงคุณอย่าไปดูหมิ่นนะพวกสัตว์เดรัจฉานที่เราช่วยเหลือในชาตินี้แล้วเขาตายไปเขาอาจจะไปเกิดเป็นเทวดา พวกนี้เนี่ยตอนที่คุณให้อาหารเนี่ยนะเขาจำคุณได้ ฉะนั้นแล้วพอเขาไปเกิดเป็นเทวดาเขาก็จะลึกถึงบุญคุณท่าน เทวดาที่มีความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเทวดานั้นจะอายุยืนกว่าคนอื่น ฉะนั้นเนี่ยด้วยเขาเห็นว่าบุญกุศลเนี่ยมันเป็นของดีเนี่ยเขาจะลงมาช่วยเหลือคุณเพราะคุณเคยเอาอาหารไปเลี้ยงดูเขา ฉะนั้นอย่าไปดูหมิ่นว่าเป็นสัตว์น้อยนะเพราะสัตว์น้อยพวกนี้ก็ไปเกิดเป็นเทวดาได้ถ้าเขาหมดหนี้กรรมแล้วเขาไปเกิดเป็นเทวดาเขาอาจจะเห็นบุญคุณคุณว่าคุณเนี่ยเคยเอาอาหารไปเลี้ยงเขา แล้วต่อมาเนี่ยเขาตายไปเป็นเทวดาเขาเลยบอกว่าชลอยจะไปช่วยคนนี้นะเขาถึงคราวเคราะห์เนี่ยเขาก็จะมาช่วยเหลือคุณฉะนั้นเนี่ย บุญที่เราทำคือหนี้บุญคุณซึ่งระหว่างกัน นะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ทำไปนะแล้วก็ให้ไปขอตามนี้ คุณก็จะได้ดังหวังตามที่ประสงค์ตามแต่บุญกรรมที่คุณทำร่วมกันมานะ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปวิดีโอนี้